เราไม่เด็กแล้วนะ There is a storm that is approaching. <laughs> อ่ะโอเค นี่มันวาตารุบาร์เบอร์นี่ว่ะ The Burp ตัวเนี้ยจะเลือกใคร ท่านเอง ไฟบนหลังเธอมันเหมือนรังนกอ่ะ อ๋อเดี๋ยว
แย่นกแย่นกแย่
มันเหมือนอะไรรู้ป่ะมันเหมือนเขาขโมย
กลับไปกลับไปเอ่อคันเทียมเมื่อกี้
ที่บุลลี่
จีโร่บูลลี่ไก่
I am the Batman ถูกไม่ใช่แล้ว สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับและวันนี้นะผมเราอยู่ในงานคอสเพลย์ธีมย้อนยุคนะผมที่พูดเลยว่าเราเด็กหนวดทั้งหลายนะ เชิญเชิญดูได้เลยครับผมเพราะว่านี่คืองาน PopCos Theme Anime เก้าสิบ ที่สถานีกลางบางซื่อหรือสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเองนะครับผมก็ วันนี้นะเป็นงานคอสธีมย้อนยุคอีกแล้ว ซึ่งเอาจริงนะผมชอบมากเลยนะเพราะว่ามันทำมันเหมือนเป็นคำเตือนด้วยว่าเราไม่เด็กแล้วนะ ซึ่งแบบมันรู้สึกเจ็บเหมือนกันนะ เราเองก็รู้ว่าเออเราไม่ใช่เด็กแล้ว เพราะว่าธีมนี้ธีมนี้คือธีม เก้าสิบ ซึ่งบอกเลยว่างานเนี้ยมีคนแบบแต่งด้อมเก่าๆมาเยอะแยะมากมายเลยซึ่งผมคือหนึ่งในนั้นครับ วันนี้ผมคอสเป็นโกนะผมอีทันหรือฮิบิกินะผมเป็นพระเอกจากเกมโปเกมอนภาคโกซิลเวอร์และคริสตัลนะครับผมซึ่งแน่นอนผมต้องมากับนี่ฮิโนอาราชินะแล้วก็ เนี่ยวันนี้เราเรามาด้อมโปเกมอนเลยและที่สำคัญเลยคือนี่เป็นตัวเดียวเลยนะที่เข้าธีมจริงๆมัตสึบะก็เข้าแต่ว่ามัตสึบะมันเป็นชุดภาครีเมคไงอันนี้คือชุดต้นตำรับเลยฮะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผมก็และก็ที่สำคัญวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะ เราพาตี้มาใหญ่ขึ้นแล้วนะผมซึ่งตี้เราเยอะกว่า สอง งานก่อนหน้านี้แน่นอนนะทางนิปปอนฮาคุและโคโคโรคอสเพย์แปดนะโอเคป่ะมีใครกันบ้างไปรู้จักพวกเขากันครับ
ชื่อเล่นชื่อป๋องนะครับ name cos ก็แฟนทอมก็ ตัวละครที่ cos ก็คือเป็นเรดจากในเกมโปเกมอนนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากตัวด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมหมิงคอสเซอร์ วันนี้คอสเป็นด็อกเตอร์ออคิด เฟซบุ๊กหมิงคอสเซอร์เหมือนเดิม เจอกันครับ
สวัสดีครับ อันนี้อันนี้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้คอสเพลย์เป็นมินากิหรือยูซิจากโปเกมอนอ่า HeartGold SoulSilver รอบนี้ก็มาคอสหลังจากที่พักไปพักใหญ่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะทุกคน
โอเคครับ สวัสดีครับ พี่แมวครับ คือจริงๆอ่ะ ตั้งใจมาคอสมารินะองามิจาก Let's Go นักซิ่งสายฟ้า แต่พอดีว่าเพื่อนมันแซวว่าเหมือนจูบิลี่ใน X-Men ก็เลยซื้อแว่นนี้มา ให้มันเหมือนจูบิลี่ใน X-Men จริงๆเลย เลยกลายว่าวันนี้คอสไปสองตัว
อ้าว อ้าว double cos เลย
ใช่
สวัสดีครับ NamiSora ครับ วันนี้แต่งเป็นวาตารุจากภาค HeartGold SoulSilver นะครับผม แล้วก็วันนี้มากับเมกาไคริวที่บ้าน เอากิฟเอากิฟปีกนางฟ้ามาติดอย่างนี้ ได้แล้ว
นี่สวยสวยมาก
ได้แล้วเมกาไคริวแบบแบบแบบ ดี ไอ วาย
<laughs>
แล้วก็วันนี้ขอให้สนุกกับคลิปวันนี้นะครับ
เอาล่ะแล้วว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะดักแก่ทุกทุกคนได้มากขนาดไหนนะฮะไปดูกันเลย เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราถึงสถานีกลางบางซื่อแล้วนะครับผมก็ผมมาถึงเร็วมากเลยวันนี้นะตอนนี้กี่โมงอะสิบโมงห้าสิบสองนาทีงานเริ่มสิบเอ็ดโมงผมมาถึงก่อนงานเริ่มนี่ถือว่าดีมากเลยนะแต่ปัญหาอย่างหนึ่งอะ อะไรนะ อ๋อครับผม แหมผมกำลังจะพูดเลยว่า บัตรขายตรงไหนวะบัตรขายบัตรเข้างานอยู่ตรงไหน มีพี่ยามช่วยบอกนะโอเคเดี๋ยวผมไปซื้ออ่าซื้อบัตรก่อนนะผม เอาละครับทุกคนเราเข้ามาอยู่ในงานกันแล้วนะผมก็เนี่ยเป็นทางเดินเข้ามาโปเกมอนผมพร้อมเนี่ยโปเกบอลพร้อม wristband พร้อมแล้วก็เจ้านี่ <laughs> เจ้าเม่นน้อยนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูบูธกันก่อนเลยครับผม เฮ้ยทุกคนดูดิ
หินแขวนเสื้อไม่ใช่ไม้แขวนเสื้อ
หินแขวนเสื้อ
อิชิซึบุตุยแขวนไว้ระหว่างเสื้อค่ะเพราะมันจะ explosion ใส่นะคะ
explosion อะไรโอ้โหเดี๋ยวระเบิดทีเสื้อยับเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ธาตุมังกรมันไม่จำเป็นต้องไปธาตุมังกรเสมอ
ไอ้นี่มัน ไม่ไอ้นี่มันกุ้งไอ้นี่มันกุ้งมังกรไม่ใช่เหรอ
คือมังกร คือมังกร
มันไม่ใช่มังกร
กุ้งย่าง
คือมังกรอ่ะมันไม่จำเป็นต้องไปธาตุมังกรเสมอไปคุณ
กุ้งย่างกุ้งย่าง
เกลียด
แต่ก็จริงเพราะอะไรรู้ไหมขนาดร่างเมกาแล้วมันยังไม่เป็นเลยมันยังไม่เป็นมังกร
มันเป็นธาตุมืด
ร่างไวก้ามันเป็นแค่กุ้งมังกรอ่ะ
มันเป็นกุ้งมังกรเออ
ไงผมก็เลยต้องเป็นเทล่ามังกรไงไม่ยอม
เออ เออต้องใช้เทล่าอย่างเดียวถึงจะกลายเป็นมังกรได้เนี่ยตัวนี้
ไม่ยอม
ก็ก็ขนาดลิซาดอนในเหลมันยังเป็นชาติมังกรเลยนะ
เออมันต้องเทล่าถึงจะได้
ดอยได้ไหมผมขออนุญาตดอย
ทีมงานบูลลี่ ทีมงานบูลลี่น้องมากอ่ะ
ขออนุญาตดอยได้ไหมในฐานะคนใช้เกมเราดอสอ่ะ
เนี่ยเจ๋ง
ได้แล้ว
ไม่กล้าใครเรียวที่
ไม่กล้าใครอยู่ที่บ้าน
ชอบเนี่ยชอบเมกาไคริวแบบ
บ้าน
handmade อะ
เพราะว่าตุ๊กตามันยังไม่ออกงั้นเอาเราแบบนี้ไปก่อน
นี่ไงดัด
ใช้ได้เหมือนกัน
ดัดแปลงเองเลยเรา ดี ไอ วาย นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เจเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีปีกเพิ่ม
เดี๋ยวจะมีปีกเพิ่ม
เดี๋ยวมีปีกเพิ่ม
นี่เอาแต่ดูดิเนี่ยมันมีขนจริงๆ
ใช่
ขนฟู
มูฟูมูฟู
ขน
ฉันจะเป็นผู้นำที่จะปกป้องหมู่บ้านนี้ถึงที่สุด
เฮ้ย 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 ใครใครพี่สิคุณรอแล้วเร็วเร็วเร็ว
เนี่ย
นารูโตะ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
แน่นอน แน่นอน
เออ เห็นไหมเมื่อกี้เสียงเข้มเนี่ยมันถือว่าเป็นประโยชน์มากเลย ตอบได้ทันทีเลย น่าจะไม่ยากมั้ง
มังด้วย
โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะ เริ่มได้เลยค่ะ
หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เฮ้ยเฮ้ย สตาร์วิ่งวิ่งวิ่งเร็วไป
ชัดเจนอันนี้ไม่ยากเลย
เทเลทับบี้ค่ะ
นั่นแหละ
เอ อเดี๋ยวมาเชิญมาทางนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าไม่ยากเห็นไหมโอเคค่ะ
โอ้โหเรื่องนั้นโคตรเก่า
โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้เราเห็นคำตอบอ่ะนั่งอยู่หน้าเวทีด้วย
อุ้ย
มันยาวมากเลยอ่ะ
พร้อมไหม มันยาวมากเลย
แต่พร้อมละ
โอเคพร้อมนะคะ
ผู้มองเห็นความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองเป็นผู้ใหญ่
ชัดเจน
ชื่อของเขาคือ
ชื่อของเขาคือรู้ไหม รู้ไหมฮะอะไรนะ
สตาร์ทะเลาะกันเองแล้วค่ะทางไหนเอ่ย
ยอดนักสืบโคนันค่ะ
นั่นแหละ
ยอดนักสืบจิ๋วโคนันเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอเคค่ะ
นอนเนี่ยใช่เลยที่สุดเลยอ่ะนอนเนี่ยชัดเจนมาก
เจ๋งอ่ะเจ๋งมาก
น่ารัก
เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยน่ารักมาก
แต่เหมือนจะคนละภาคหรือเปล่าคนละ
เออเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ด้อมเดียวกันแต่ก็ด้อม
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ร็อกแมน
เดียวกันแต่ก็ด้อมเดียวกันอ่ะได้
จักรวาลเดียวกันอยู่ยังแต่
จักรวาลเดียวกันถือว่าใช้ได้
ใช่
เออเจ๋งเจ๋งมาก
ชอบเนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบที่สุดแล้วไอ้ไอ้จองเนี่ย
ใช้
There is a storm that is approaching <laughs> โอ้
ยุทธเทวิน
โอ้ตายแล้วด้อมโปเกมอนเรา
ทอมแอนเจอรี่
ทอมแอนเจอรี่
เออใช่
มาเนี่ยมีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอลูกแป๊บหนึ่ง
นี่โปเกมอนที่อยู่สองที่วันนี้แต่ก็รู้จักกันแต่ก็รู้จักกันหมดเลย
นี่เลย
สองตรงนู้นเจ็ดหนึ่ง
Yeah, that, that,
อ่ะเดี๋ยวอ่ะผม
trying to find a big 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 goal for cosplay.
เย้ คุกเข่าแบบขอความรักและความเมตตา โอเค อ่ะโอเค
แต่แล้วไม่ต้องโดนเหรอตารางมันมีขนาดเนี้ย
โอเคโอเคโอเคได้ นี่ดู
เดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อยนะ
นี่น่ารัก
นี่เดี๋ยวถ่ายถ่ายรูปไปก่อน เราตัวสูงเกินอะ
โอ้ยสูงเกิน
หยอกก็ดูดิ
เนี่ยลองเนี่ยลองทุกคนรองเท้าส้นโคตรสูงอะ
ไม่ใช่เจ็ดอะ
สิบอะ
เกินสิบเกินสิบแล้ว อันนี้น่าจะจำไม่ได้ว่ากี่นิ้วสิบสองนิ้วมั้ง
อาจจะที่ไม่ใช่สิบห้าด้วยซ้ำรวมรวมส้นจริงอะ
เยอะมาก
ไม่แน่ใจเพราะว่าคือใส่เนี่ยส่วนสูงวัตารุตัวจริงอะนะ เนี่ยส่วนสูงวัตารุของจริงเนี่ย
เอาละฮะทุกคนผมมีอะไรอยากจะให้คุณดูฮะนี่ นี่คือใบบิงโกนะผมซึ่งใบบิงโกนี้คืออะไรมาเดี๋ยวอธิบายฟังก็คือ อันนี้ก็คือให้คนที่มาร่วมงานเนี่ยเซลฟี่กับด้อมที่ปรากฏในบอร์ดบิงโกเนี่ยนะซึ่งดูดิไอ้มุมขวาล่างซ้ายอ่ะมีด้อมโปรดผมอ่ะอยู่ในนี้ด้วยด้อมโปเกมอนนะเพราะฉะนั้นต้องถ่ายให้มันเรียงกัน นะเป็นแบบแนวตรงแนวนอนหรือแนวเฉียงเนี่ยก็จะได้บิงโกและก็จะได้รับรางวัลนะซึ่งที่มันฮายิ่งกว่าคืออะไรรู้ไหมผมไม่ได้เป็นคนร่วมงานนะผมเป็นคอสเพลเยอร์และผมคอสด้อมโปเกมอนสรุปเลยคือเดินไปปุ๊บเขาบอกว่าอ้าวนี่ไงด้อมโปเกมอนเจอแล้วหนึ่งคนสรุปคือนี่เลยไม่ต้องเซลฟี่เรามีตัวตนอยู่แล้ว <laughs> ไงล่ะนะโอเคตอนนี้ก็เพื่อนๆกำลังเหมือนแบบเหมือน photo hunt กันอยู่เนาะตอนนี้
เจอดิโอแล้วเย้
นี่เรียบร้อย
เจอดิโอยังพูดกับโจ
ไปนะนี่เจอดิโอแล้ว
เย้สุดๆเลย
เรามีโปเกมอนด้วยนะ
เดี๋ยวตัวนี้ใช่เหรอ
ป๊อปเปิ้ลน่ารักมาก
ไม่รู้สิมันเป็นโปเกมอนกระต่ายจับได้แถวเนี้ย
เดี๋ยวมันดู sus ไปหน่อยไหมอันนี้
เราก็จะมา
ก็ก็เป็นโปเกมอนที่จับได้แถวนี้แหละนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวควักโปเกบอลก่อน
ไม่มีเจ้าของแล้วจับไม่ได้
เอาเหรอ
ใช่
เดี๋ยวแล้วเก็บเอาไว้ในไหนอะ
เก็บไว้ในนี้แหละ
เออโอเคนึกว่าเก็บเอาไว้ในบอล โอเค วิธีใช้งานกระต่าย
โปเกมอนกระต่ายออกมาโลกุต
<laughs> ดึงออกมาเลยนี่น่ารัก Operation Banana Hunter นะฮะตอนนี้ ทุกคนเตรียมวิ่งเลยเนี่ยเตรียมวิ่งไล่วิ่งไล่ล่ากล้วยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคนล่ากล้วยมันต้องเป็นดองกี้คองไหมเหรอ
นี่คืออารมณ์ของคนที่เป็นช่างทำผมนะครับ ทำยังไงนะทำยังไงอันนี้ทำยังไง เบื้องหลังเป็นยังไงครับเบื้อง หลังของอันนี้สิ่งนี้ข้างหลังของสิ่งนี้
ขอเชิญผู้ที่ชนะวีลแชร์ ผู้พิการ
นี่ดูดิ
ข้างหลังเก๋มากอ่ะเจ๋งมาก
เนี่ย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ใช่ฮาโลวีนนะอันนี้
ลูกหน้าลูกหน้าลูกหน้า
เนี่ยกลายเป็นหลอดล่วงหน้าเลยนี่นะไฟฉายสุดเก๋นะ
ไฟฉายสุดเก๋กับฟิลเตอร์เนี่ย
กับ นี่นะใส่ใส่ใส่ทีสวยเลยอ่ะ
แล้วก็ตรงแล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ย ฟิลเตอร์เป็นสีแดงเฉย
นี่สวยสวยมากนะ
พอเวลายิงเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นสีแดงเลย
อ่ะอ่ะไหนลองโชว์ยิงหน่อยฮะ
เนี่ย ดูดิ
นี่สวย
ถ้ายิงเนี่ยปิ้ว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 
เนี่ย โอ้เนี่ย
วีดปิ้ว เจ๋งมากอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูมันดิทุกคน แม่งเล่นรถไฟกันเหรออ่ะนี่
ไม่ไม่ต้องเพลงไททานิกมา
เฮ้ย
ไม่ได้เลย
เฮ้ยทุกคน พี่นุ๊ก
นี่ไง วางบน no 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 no
พี่นุ๊ก ดูดิ
ถือไปด้วยก็ได้นะวางบนกระเป๋าเนี่ย
เฮ้ยดูดิ
อันนี้ของใครอ่ะ
สตาร์เตอร์เจ็ดสองเนี่ยบอก
Starter Gen สองแม่งเรียงกันเป็นรถไฟเลย
แล้วเสร็จแล้วรถไฟก็ผ่านมา
เดี๋ยวนะมันรถทามิยะไม่ใช่เหรอนี่ไม่ใช่รถไฟ
เอ้าก็ไฟสติกเกอร์นะ
ก็ไม่รู้ดิใช่เหรอ
ใช่ใช่ดิที่ไฟสติกเกอร์ไม่ต้องใช่
ตัว original เลยวะเนี่ย
ตอนนี้ครบแล้วคือแถวบนตรงเนี้ยครบแล้วปึ๊บครบหมดแล้ว
นี่นี่ด้านบนครบหมดแล้วนะ
ด้านบนครบหมดแล้วโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอารางวัลกันตรงนู้นกัน
โอเคไป นำทางนำทางไปเลยแชมเปี้ยน ล่ากล้วยสำเร็จแล้วตอนนี้เราไปล่ารางวัลกันเนาะ ล่าฮะ ไม่ต้องล่าเข็มกัดดิเขาเป็นแชมเปี้ยนแล้ว เขาเป็นแชมเปี้ยนแล้วอ่านี่
ถ่ายรูปเซลฟี่ให้มันเรียงกันบิงโกครับ
ค่ะสำหรับคุณอาม่านะคะก็คือ
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ครบแล้ว
เขา
อ๋อครบแล้วเดี๋ยว
อยากเจอทุก
อ่า
ขอรูป
อ่าโชว์ให้เขาดูหน่อย
คนเลยแล้วก็แบบอยากที่จะทักทาย
ได้เลยฮะมีคือที่ผมถ่ายนะ
โอเคค่ะก็
ผมเนี่ย
จบแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์ guest ของเราในวัน
อ๋อเดี๋ยวเปิดให้ผมดูได้ไหมเดี๋ยวผมติ๊กให้
ได้ครับ
นี้นะคะ
อ่าเอวาแป๊บนึงนะ
ก็สำหรับใคร
อามันไหนลองดู
เอวาอันนี้
ที่อยากจะไปพบเจอเจอนะคะ
อีบาอีบาเจเลียนได้
หรือไปพูดคุยนะคะ หรือว่าจะไป
เอ่อโคนัน
โคนัน
อุดหนุนนะคะ ก็สามารถไปพบเจอกับทุกท่านได้
เป็นจอมโจรคิดนะ
ใช่โจโจ้แป๊บนึงนะ
เลยนะคะที่บูธ guest นั่นเองค่ะซึ่งจะอยู่โซนด้านหน้าเลยนะคะสำหรับตอนนี้เดี๋ยวจะให้กับทุกท่านนะคะ
เพราะโจโจ้มีมีหลายคนอยู่ หาก่อนแป๊บนึง โจโจ้โจโจ้
ลงไปพักผ่อนกันก่อนเนาะอ่าเดี๋ยวขอเสียงตบมือดังๆและเสียงกรี๊ดดังๆนะคะ
อันนี้สายตาสั้นขอขอเวลาสักครู่นะครับ
โอเคเจอครับโลก
อีกรอบหนึ่งให้กับ guest ของเราด้วยนะคะ
อ๋อโอเคโอเคครับ
ก็หอจัง
ขอบคุณมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว staff นะคะช่วย
นี่ครับ
guest ของเรา
แล้วก็ฮันเตอร์อัน
ก็
ลงไปนิดนึงนะ
นี้มีเยอะเลย
คุราปิกาเดส
โอเคเรียบร้อย
โอเคครบ
น่า
เรียบร้อยบิงโกด้านบน
อย่าลืมนะว่า ไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะกับสินค้าจาก
ครบแล้ว
อันนี้จากอะไรอ่ะ
guest ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น
เป็น
guest คนไทยหรือว่า
อ่าปลอกหมอนครับ
โอ
จะเป็น guest ต่างประเทศของเรานะคะ
้
บอกเลยว่าแต่ละคน
คาวาอี้หมดเลย
วันนี้โอ้โห
ลายเดียวกันหมดเลยป่ะ
สวยหล่อกันมากเลยทีมงานคะเดี๋ยวเก็บเก้าอี้
มี น่าจะสองลายนี้
คน
ด้วยนะคะ
ที่ที่เห็น
คนละนะ
เดี๋ยว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการแสดงพิเศษเลยอันนี้มารออะไรกันเลยคะ
ใช่ใช่
เอานี้ดีกว่า
ข้างหน้าเนี่ย
โอเค
ขอเสียงดังๆอะไรนะอะไรนะ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปด้วยนะ
มีอะไรมีอะไรเหรอโอ้
ได้ได้ได้
ย
อ่านี่สวยงามมาก
โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์เวทีกันสักครู่หนึ่งนะคะ
น่ารักมากอ่ะอันนี้น่ารักสุดแล้ว
อ่าเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย อ่ะ มองกล้องนี้มองกล้องนี้
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับเรียบร้อยครับ
โอเค
แล้วเป็นวาตารุที่ที่ใส่โป่งหมอนอันนี้มันจะแย่ไปหน่อยปะ
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่เลยนะคนหน้าหล่อ
โซนด้านหน้านะคะ เพื่อความปลอดภัยของสาวๆนิดนึงนะคะเดี๋ยว
คนหน้าหล่อต้องมีจุด soft ๆหน่อย
ไม่
รบกวน
ใช่ไหมมันต้องมีดิ
ยืนนะคะ อ่ะขอยืนนิดนึงนะสำหรับโชว์นะคะรอบนี้ขอเป็นการยืนนิดนึงนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  อ่ะกระดาษให้เขาไป
เพราะว่า นั่งอาจจะดูหวาดเสียวนิดนึง
โอเค นี่
อ่าด้านหน้านะคะของเรา
นี่ฮะทุกคน เอาจริงนะ vlog คอสเพลย์ของผมอ่ะ มันมันไม่สมบูรณ์เลยถ้าไม่มีของกิน
ใช
เนี่ย
่
เห็นปะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปเดินตรงตรงของกินอีก เพราะว่ามีหลายหลายบูธอยู่น่ากินมาก แบบขนมขนมข้าวเคออะไรเงี้ยน่ากินมาก
อืม มันต้องมี moment กินโชว์อ่ะ เข้าใจปะ
ใช่ใช่ใช่มันต้องมี
โอ้โห นี่มันวาตาลุบาร์เบอร์นี่ว่ะ
ใช่
หัวจะปวดกับเต้นี้นะ
ลาด นี่คือแบบไม่ไม่ได้เอาหวีมานะ ไม่เป็นไรครับมีมือ
เออ เออ มีมือใช้มือ ใช้มือเลย เฮ้ย ทุกคน มันมาจากไหนอะเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นโกได้แล้วมีคนขอลูฟี่มา
ว้าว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 
วันพีชไงของจริง
นี่ไงมีคนคอวันพีช
ว้า เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง คุณเซ็ก เอาอย่างนี้เลยเหรอ
จิกไก่
เอาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว
แอบมาแล้วแอบมาแล้วแอบมาแล้ว
เชิดเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน ผมตกใจหมดเลย
ได้ได้ได้ไปได้เลย
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไปหนึ่ง
แต่จะแอบเงียบๆนุกนุกมาพูดกันมาก่อนว่าจิกา
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวทุกคนทำไมเราโดนโจมตีบ่อยจังวะวันนี้
โดนโดน
ทุกคนเห็นป่ะ น้องบินขึ้นหัวเลย เสียดายผมไม่ได้ถ่ายเห็นตอนมันบินอ่ะแบบ คือพูดง่ายๆโดนซุ่มโจมตี นี่ทุกคนเซเลบริตี้นะกลับมาอีกแล้ว
จิกาคอนคาเทล
เออพิมพ์พิมพ์ไม่หน่อยจะไม่ได้ละ
ซิกาคอสกาทิว
Yeah, I want to follow her page.
เออขอขอได้ไหม
คือเหมือนกับที่บอกผมเองยังยังประหลาดใจเลยนะว่าที่คุณซิกใช้ชื่อที่ผมเสนอ เอามาทำว่าคอสคาทิวอ่ะและเอามาใช้เป็นชื่อเพจจริงๆ
คอนคาทิว
คอสคาชิว
ขอเล่นหน่อย
Yeah, Ruffy One Piece.
นางไม่ใช่คอคาเทียวอ่ะนางคือคอสคาทิว
คอสทัดทัดได้นะทัดได้
ทัชได้ทัชโอเคทัชโอ
You
เค
yeah you can rub her head look at that
จิกะจิกะจิกะ The name is จิกะ Cute cute cute.
Yeah she looks like uh Pikachu I think.
ปิกาจู
Pikachu yeah จะคันได้ลงไรปิกาจู
ปิกาจูปิกาจู in Thailand
Pikachu in Thailand เออได้ นี่เอามา ได้ไหมเอ่ย มาแตะมือเรามั่งนี่ดู
เนี่ย
นี่เลย
พาน้องมาด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง นี่เป็นโปเกมอนตัวไหนของโกได้เนี่ย อันนี้ เอ้าเมกาลิซาดอน เอ้ามาได้ไงเนี่ย
โอดีโรเจอร์ป่ะ
อ่ะ บินไหมอ่ะ อ่ะ บนหัวไหม บนหัวไหม เอาไหม บนหัวไหม
อันอันนี้สงสัยใช่
อ่ะไม่เอาอ่ะ โอเคเอ้า
สงสัย
เฮ้ย
อันนี้ท่านเนนอันนี้ท่านเนน
เดี๋ยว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 
อันนี้ท่านเนน
ท่านเอ็นโดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายเขาก็เลือกเอ็น
ลากตุ๊กตาเขาไม่รอด
เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษนะเอ็นชุดตอนชุดคอร์สโดนอันนี้ <laughs> ตุ๊กตายังโดนอ่ะ
ตุ๊กตาเอ็นก็ไม่รอด
ตุ๊กตายังโดน
ตุ๊กตาเอ็นก็ไม่รอด
ทำไมโดนคู่เลยอ่ะ
เอ็นลูก
เอากินอีก
เลือกเลือก
กินเอ็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมัน
กินเอ็นแล้ว
จะเอากลับบ้านเอากลับบ้านเอากลับบ้าน
เดี๋ยว มันไม่ใช่ขนม
นายไปกินลูกประคำเขาไม่ได้
เขาอยากได้ถ้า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 ไม่ปล่อยคือเขาอยากได้กลับบ้าน
ไม่ได้นะ
น้องเขาน่ารักออกเนี่ย
เออ
เอาบินก่อหัว
ไม่รอดสินะ
อยากได้ท่านเอ็นอยากได้ท่านเอ็น
ตายแล้วพี่แอร์เป็น bird magnet เหรอ
นั่นสิ
อย่าคิดเด็กอย่าเขาจะอยู่กูไม่เอาไม่
ไม่เอา ลงไป
She's a bird magnet I think.
Bird catcher ละ
โอ้ยโอ้มันจะหัวเขาก่อน
เลือดขั้นเป็นเปิดแคชเชอร์
หัว หัวเขายุ่งหมดแล้วหัวเขายุ่งหมดแล้วลงไม่ได้ลูกหัวเขายุ่งหมดแล้ว
ไม่ใช่แต่ว่าโอ้โหตอนส่งบินมาเกาะหมวกตะเกีย
เอ็น
ตะกี้คือแบบตกใจมากเอาเอาอีกแล้ว น้องเขาชอบท่านเอ็น ดูดิเขาดูดิเขากัดแบบจะเอากลับบ้านแล้วอะ
แล้วเจ๊ไก่ก็ขึ้นมาบนหัวแบบนี้เลย
ปล่อยแล้วหนูปล่อยแล้ว
โอเคนี่กะจะ
อยากได้ท่านเอ็นเหรอลูก
เจ๊ไก่ชอบเอ็น
ก็ก็
เอาขอท่านเอ็นหน่อยลูกขอท่านเอ็นหน่อย
เอา ผมว่าไม่ใช่แค่ท่านเอ็นอะ จิกะชอบพี่แอร์แล้วล่ะอย่างงี้
ไก่เอ้ยเจ๊ไก่เอ้ย
เพราะว่าเพราะ จิกไก่
จากน้องจากพี่แป้ง
เอออันนี้มังกรหรือเปล่าคะ
นี่ดู ไม่ใช่มังกร
ทิวทาริสไง
อันนี้ไงนกมังกร
เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่โปเกมอนฟอสซิลแอโรแดกทิล
เออไอโรเดทิวได้อยู่
อ่า แต่แต่เรามีเรามีคือตอนนี้ตามนกมังกรโปเกมอน
เราเราต้องคิดถึงโปเกมอนมังกรที่แบบมีแก้มสีแดงไฟก้น
ฟลายกอน
เออฝ่ายก้อนได้ได้
เฮ้ยได้แต่ว่าแต่ว่ามันต้องเขียวกว่านี้หน่อยไหมถ้าเป็นไฟกอนนะ
ใช่โอ้
แม่น่ารักอ่ะเออเนี่ย
โห
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่หันมาหันมาเออ
อืมดู
นี่
สุดท้ายเขาก็เลือกเอ็น
ถามถามว่าเอ๊ะถามว่าไหวไหมให้ดูตัวตุ๊กตาเอ็นนะ
นี่เลยสวยนะน่ารักมาก ไม่ใช่เพลงของสุนารีนะสุดท้ายที่กรุงเทพอันนี้สุดท้ายที่ท่านเอ็น เลือกใคร
ว่าตะลุยกับเอ็นนุ้ยชอบใคร
เลือกใคร อ้าวเฮ้ย
เอาไปกันนุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเอาเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เอาคนนี้เอาคนนี้แหละเอาคนนี้เอาท่านเอ็นเอาเอาท่านเอ็นเอาท่านเอ็น
อ่ะเลือกเลือกเลย
เอ็นหรือว่าตะลุเอ็นหรือว่าตะลุ
เจ้าต้องเลือก
เอ็นเดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราเราเรา
เอ็นหรือว่าตะลุเอ็นหรือว่าตะลุ
เลือกเลือกสักคนอ่ะ
เลือกไม่ได้หรอกทั้งคู่เลย เอาคนนั้น
อ้าว
โอเค
โอเคนี่ไง
ชัดเจนนะครับ เรื่องวัตถุ
และไม่ใช่ร่างร่างสแตนร่างคนจริงเนี่ยแหละ
เอ้ย
เดี๋ยว อ่ะเอาล่ะทุกคน
เออ
ดูซิว่าเจ้า The Bird ตัวเนี้ยจะเลือกใคร ไม่เลือกใครเลยเหรอ โปเกมอนปาร์ตี้โอเคมา
เลือกใครเลือกใครลูกเลือกใครลูก
อ่ะแล้ว อ่ะเอาวางท่านเอ็นท่านเอ็นท่านเอ็นอยู่ตรงงานท่านเอ็นอยู่
อ่ะ มาเลย shiny ใช่มา shiny เกียร์โดสวางไว้เลย
เอ็นนอนอยู่
อ่ะเลือกใครเลือกใคร Who do you choose
เลือกใครโอ้โหนี่ choose
เลือกใครเอ่ย
เลือก เราเราดีดีเรื่อง
เลือกไหมเลือกไหมเลือกใคร
เลือกดีๆเลือกดีๆเลือกดีๆเลือกดี
เลือกเลือกใครเลือกใครหนู
ท่านเอง
ท่านเอง
พี่ท่านเอง
เลือกเชือกเหมือนเดิม
เมื่อกี้จีเกน
เดี๋ยวไม่ใช่มันต้องเห็นในเนี้ยมันต้องอ้าว
หายไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อไม่ไม่เก็บเองเก็บเอง
อ๋อโอเค
What do you choose?
อ่ะวาตารุมาด้วยอ่ะมาให้หมดเลย <laughs> มารวม เขาเรียกว่าวันรวมญาติอย่างเงี้ยรวมญาติโปเกมอน
เลือกแล้วเลือกอะไรเลือกคนไหนคนไหนคนไหนเร็วคนไหน
คนไหนเอาคนไหน
ท่านเอง
ท่านเอง น้องเลือกท่านเอง
แกละร้อยแกละร้อย
น้องเลือกท่านเอง น้องเลือกท่านเองว่ะ
สรุปน้องก็กลับมาที่เอ็นเลย
ทำไมอะลูก น้องน้องชอบท่านเองเอาดู
สรุปน้องก็กลับมาที่เอ็นเลยทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหนูก็ไปไปคอร์สเอ็นแล้วกันนะลูกเนาะ
เออไปไปคอร์สเอ็นนะลูกนะคะนะ
สุดท้ายหนูก็เอาท่านเองเลยลูก
หรือว่าหรือว่าหรือว่าอีกอย่างหนึ่งให้คนซิกคอร์สท่านเอ็นเอาเปล่า เอาเปล่า ขอโทษนะฮิโนราชิแต่ไฟบนหลังเธอมันเหมือนรังนกอ่ะ เนี่ยมันเหมือนรังนกไหมล่ะเนี่ยดู ไปเลยปก นี่ไงเขาเรียกว่าบูชา บูชานกอย่างเงี้ย
นกย่าง
อ๋อเดี๋ยว
นกย่างนกย่าง
เอ้ยเดี๋ยวเออว่ะนี่มันไฟนี่ว่ะ
นกย่างนกย่าง
เดี๋ยว
นกย่างนี่นะ
เอาไหม เอาเปล่า
เอาเอาโยคู่กันด้วย
ไม่เอาเอาไหม
นกย่างกับเราเนี่ย
เอาพอพูดนกย่างมันไม่เอาแล้ว
เขาเล่นเป็นโกแต่เข้าไปไม่ได้
อ๋อเล่นโกใช่ไหมเมื่อกี้ต้องไปต้องไปประทักประ
มันเหมือนอะไรรู้ป่ะ
กับไปกับไปอะไรคัดเทียมเมื่อกี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แย่ว่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดทันที
ไม่ได้ไฟบ้านไฟบ้าน
ไฟบ้านอ่ะ
ไม่ได้
หยุดเดี๋ยวนี้หยุดทันที
ไฮเปอร์บีม
โอ้ตาย
บีมวันนี้นะคะหยุดเดี๋ยวนี้หยุดทันทีโอเคล็อกเก็ต หยุดเดี๋ยวนี้หยุดทันที
ไฮเปอร์บีม
อ่ะคุณหยอยถ่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คุณหยอยถ่ายค่ะแกล็อกเก็ตขโมยมอน
ไฮเปอร์บีม
ไม่ไม่ใส่ไม่ใส่อันนี้คือจับได้แล้ว
พวกโยม
มาค่ะเอาเอาเป็นเกี่ยว
พี่แมวเข้ามาใกล้ๆหน่อย
โอเคขอกล้องนี้นะกล้องนี้นะทุกคนโอเคได้หนึ่งสองสาม
I am the Batman ถุยไม่ใช่แล้ว
ไม่แบทแมน ตอนแบทแมนมันเป็นอย่างเงี้ย
แบทแมน I'm Batman
เราไม่น่ากาวเลยว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยอ่ะงั้นขอตอบให้ชื่นใจหน่อยสิก็เพลงจากเรื่องอะไรลูก
เอ่อแฮมทาโร่หรือเปล่าคะไม่แน่ใจ
แฮมทาโร่ แฮมทาโร่
มันคุ้น
คุ้นๆใช่ไหม เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ โอ้
แฮม
เวอร์ชันภาษาไทยซะด้วย
มาเลย
แฮมทาโร่ ที่สุดก็คือ
มาเล็ดทานตะวัน
One two three go เฮ้ย ใครใครคนไหน โอ้โห
เอ้า
เมื่อกี้ พับจากจอไปนิดเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละหันมาปุ๊บพับเลย ขอใช้จังเหรอไอ้ขอสักหนึ่งท่อนได้ไหม ลองได้เปล่า
นั่นไงว่าแล้ว ตาสุกิโดราเอมอน
เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกต้องค่ะ ซึกิโดราเอมอน
และ และ และเลือกท่อนนี้ด้วยอ่ะ
เดินยมหัวจนยมหมดแล้ว ง่า ได้ไหม
ไก่
ไก่ยม
เออ
ไก่
เอาไหม เอาด้วยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไก่ยมหมดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
ไก่ยมแล้ว
อย่ายกสูงมันกลัวความสูงมา
ไก่ยมแล้ว
อ่ะโอเคมา
บูลลี่น้อง
เดี๋ยวก่อน
ไก่ยมแล้วลูก
ไก่ยม
บูลลี่น้อง
เปล่าไม่ได้บูลลี่
จีโน่บูลลี่ไก่
มันไม่ใช่ไก่ด้วยเปล่า
จีโน่ทำไมบูลลี่จะไก่อย่างเงี้ยเป็นเด็กไม่ดีเลยนะ
ไก่บินได้อ่ะ
คนที่คนที่บูลลี่
ไม่ใช่แล้วไม่ไม่ใช่แล้วหยอกหยอกหยอกไม่ใช่แล้ว
บูลลี่นกได้ได้แรงที่สุดนะก็คือคนที่เลี้ยงนกด้วยกันเนี่ยแหละ
คนที่เลี้ยงด้วยกันเองนี่แหละเออ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับ vlog งาน PopCos Anime เก้าสิบ ที่สถานีกลางบางซื่อนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมนะผมแล้วก็มาแก่ด้วยกันกับผมเนี่ยแหละฮะเพราะว่าธีม Anime เก้าสิบ นี่คือเป็นธีมที่แบบพูดง่ายๆมันคือธีมดักแก่โดยเฉพาะเลยผมไม่ใช่เด็ก เก้าสิบ นะเอาจริงๆผมเป็นเด็กยุค สองพัน แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันแหละเนาะและยิ่งคอสตัวที่เป็นแบบยุคปลาย เก้าสิบ เลยนะเนี่ยเนี่ยโกโกเนี่ยคือปลาย เก้าสิบ นะผมแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะที่มาร่วมตี้กันในครั้งนี้นะถือว่าเป็นการรวมตี้ครั้งที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่ามีเพื่อนมาเยอะนะผมก็ช่องทางการติดตามของทุกคนจะทิ้งไว้ใต้ description ข้างล่างนะผมแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะกดเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่ไปเที่ยวด้วยกันและเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย